สำหรับคำถามนะฮะสำหรับไพวันไพวันก็มองว่า <laughs> การสวดมนต์เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่การลงมือทำดีกว่าการสวดมนต์ฮะขอบคุณสำหรับคำถามฮะ
อ่าค่ะ อื ม
อ่ะตั้งนะโมพร้อมกันก่อนนะฮะ พร้อมๆกันเลยฮะขอเสียงดังๆเลยฮะนะโมสามจบพร้อมกันฮะ
ค่ะ ไปนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะฮะว่าตามตมานะฮะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุอนุโมทนานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ใครจะบวชฮะเนี่ยเห็นมีตาลปัตรด้วย พี่พี่ใจ ทำไมพี่ใจของพี่ใจต้องมีตาลปัตรฮะเมื่อกี้พี่นาตาเลียบอกว่าความอะไรนะฮะ
อยู่เย็นเป็นสุข
ความกระเทยค่ะ
กระเทย
ความกระเทย
ความกระเท ย
ต้องมีตาลปัตรนะน่ารักมาก
นะฮะ
อ่ะนะแถวของใครประเคนเลยฮะของใครของแต่ละท่านก่อนฮะ
ส่วนของหนูค่ะ
ขออนุญาตไม่ขออนุญาตไม่ทวนเดี๋ยวผิดนะฮะ
ของหนูไม่ของหนูไม่ได้ถวายค่ะแต่หนูขายคอลลาเจนค่ะหลวงพี่ หนู หนูจะถวายหลวงพี่ผิดไหม
มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวเอารับได้เดี๋ยวไปให้คนอื่นต่อไม่ต้องกลัวว่า
อ๋อได้ได้ไม่ติด
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่คือคอลลาเจนนะคะเพิ่มฮอร์โมนสำหรับเพศหญิง
สภาพนะน้องนะเอาฮอร์โมนเพศหญิงมาถวายพระแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่ค่ะคือคือหลวงพี่ช่วยพูดนิดนึงเป็นซีอีโอหมูเพิ่งเปิดแบรนด์
ซี อี โอ
คอลลาเจน
คอลลาเจน
อ่า
เอสนะฮะตามนี้เลยไปหาดูกันเอาเอง
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะพอพอพอทานแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
before after ขอบคุณค่ะอันนี้กินไม่ได้นะคะโอเคอ่ะเก็บ
ไม่ได้นะฮะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะมา
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยหนึ่ง
วันนี้นะคะฝากเอ่อชาวแฟนเพจทั้งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะรวมไปถึงเพจของ พระมหาไพวันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ตรงนี้ที่นั่งอยู่นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีน้องๆจากสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีคำถามจากนักศึกษาในมหาลัยมาถามหลวงพี่ด้วยเจ้าค่ะ
อื
อืม
มเชิญเลยฮะ
พูดง่ายๆว่าพูดจาภาษาวัยรุ่นกันเลย
นะฮะเยาวรุ่นหอการค้านะฮะเด็กหัวการค้าต้องเด็กหอการค้าไทยเท่านั้น
อ่าใช่ค่ะ ใช่ ใช่ มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งย่านดินแดง
เห็นเสื้อแล้วหิวเซลมอนขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
อ่า ใช่ นะคะ
เสื้อหนูพวกหนูนี่คุมโทนมากอันนี้นักศึกษาปีสี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่รู้นั่งเดินไปเดินมา ไม่รู้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าหรือเคอรี่ค่ะ
นี่มารับมารับพัสดุหรือเปล่าฮะ
ใช่มารับพัสดุพวกเมื่อกี้ค่ะกล่องเมื่อกี้โอเคไหมคะน้องๆ
ได้
ตาได้แชร์ให้มหาลัยเขายังฮะโอเค
นะคะ วันนี้จะบอกว่าที่หนูจะบอกหลวงพี่นะคะ คือหลังจากที่วันนั้นหลวงพี่ไปออกรายการอัปเต็งของทางอาจารย์เจอะ
นะฮะ
แล้วก็มีหลายคนในมหาลัยเขาแบบปลาบปลื้มมากค่ะ
ปรับปลื้มแล้วหนึ่ง
วันนี้เขาก็เลยถวายปัจจงปัจจัยร่วมบุญมา
ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยฝากไปถึงกับ คนในมหาลัยหอการค้าทุกคนทุกท่านเลยฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โดยมีโต๊ะโผเป็นตำยำยั่วใบโบตันแน่แล้วก็มี
นี่ พลาดไม่ได้เลยคนนี้
อ่านะคะ
นะฮะ
แล้วก็มีทั้งโฮมมี่ฟู้ดเอยบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหอการค้าโอ้ยไม่หนูขายของเก่งจังเลยอะ
ไม่ให้คนมาทำบุญเราก็ต้องอนุโมทนาให้ถูกแล้วฮะทุกคนที่เขาได้มาร่วมบุญกัน
อ๋อค่ะ วันนี้นะคะอ่าเข้ามาใกล้ๆนะคะ
พี่บอตันฮะเข้ามาใกล้ๆฮะเดี๋ยวจะหลุดเฟรม
ทำไมหนูร้อนจังเลยนั่งใกล้หลวงพี่
ไม่ร้อนกันเองหรือเปล่าหรือว่าไงฮะ
หนูว่านรกอยู่ตรงนี้ตัวหนูเนี่ย นะคะ
ผ้าเหลืองร้อนแล้วหนึ่ง
ใช่ วันนี้ก็เลยมีคำถามเดี๋ยวจะให้น้องๆเริ่มคำถามที่คำถามแรกเลย
โอ้โหเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
เริ่มเลย เอาแบบว่าจริงจังก่อนใช่ไหมมีคำถามเพราะว่าเอาคำถามไปลงในเพจสโมสรนักศึกษาแล้วก็ให้น้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ยครับแบบช่วยอ่าส่งคำถามส่งกำลังใจมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เริ่มเลยคำถามแรกใช่ไหมอาจารย์ คำถามนี้ชอบมาก ศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีแต่ทำไมยังมีผู้ใหญ่หลายคนไม่เชื่อในความดีแต่บอกให้คนอื่นสวดมนต์คะ
อ่านะฮะ มาถึงคำถามแรกก็จึ้งเลย
อืม นะสามสิบวินาทีค่ะ
สามสิบวินาทีสำหรับคำถาม
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำถามนะฮะสำหรับไพวันไพวันก็มองว่า <laughs> การสวดมนต์เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่การลงมือทำดีกว่าการสวดมนต์ฮะขอบคุณสำหรับคำถามฮะ
อ่าค่ะ อื ม
โอเค
ก็คือการพูดเฉยๆว่าจะสวดมนต์อ่ะไม่เท่าการปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริงดีกว่าทำให้เห็นดีกว่าฮะเป็นรูปธรรมดีกว่า
อืม ค่ะ ได้ค่ะอ่ะคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ
คำถามข้อต่อไปมีไหม คำถาม
อย่าบอกว่าเตรียมมาคำถามเดียวนะฮะ เสียเวลากันมากัน
อ่ะคำถามของหนู
อ่ะ
คำถามมีอยู่ว่าในปัจจุบันนะคะหลวงพี่ บางทีคนอย่างพวกหนูเนี่ยเนาะเวลาเข้าวัดเรารู้สึกแบบว่าอิ่มเอมใจเนาะ
เอ็มเอ็มใจ
แล้วเราก็รู้สึกว่าได้ได้ทำเหมือนเวลาคนบวชแล้วก็ไปเป็นนางฟ้าหน้าหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
หลวงพี่คิดว่าสิ่งที่พวกหนูทำอย่างใจซีล่าเองอย่างหนูเองมาทำอย่างเงี้ย มันถือว่าเป็นบาปไหมคะ
เอาอะไรมาบาป เอาอะไรมาบาปก่อนบุญเห็นเห็นนะฮะ
อืม อืม อืม
ธีมขนาดนี้ชุดขาวพร้อมจะนิพพานขนาดนี้
ค่ะ
นะ <laughs> พร้อมจะไปสวรรค์ขนาดนี้เอาอะไรมาบาปนะบาปบุญไม่ได้วัดกันที่ภายนอกไม่ได้วัดกันที่คำแค่คำพูดหรือการแต่งกายแต่บุญบาปมันวัดกันที่จิตใจ
อ๋อ ค่ะ อือหือ อือหือ อืม
นี่เราตั้งใจมาทำบุญตั้งใจมาเลี้ยง
ค่ะ
อาหารเพลเตรียมกันมาขนาดนี้เซ็ตผมกันมาขนาดนี้นะฮะติดกาวกันมาขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
บุญฮะบุญล้วนๆเลย
อืม แล้วเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย หลายๆคนที่เป็นเหมือนพวกหนูเนี่ยรู้สึกแบบว่าแบบอุ๊ยทำไมฉันโดนเจอเลยจนทำให้รู้สึกว่าบางคนเขาไม่กล้าที่อยากจะมาอย่างเงี้ยค่ะหลวงพี่อยากจะแบบพูดให้คนอื่นเข้าใจยังไงบ้าง
จะมามองว่าคนเราอะนะ อย่ามองกันที่เรื่องที่เรื่องภายนอกโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่เป็นเป็นเปลือก อย่ามองแค่เปลือกอย่าตัดสินคนที่เปลือกนะฮะดูให้ถึงแก่นแก่นในของหัวใจของแต่ละคนเรามีมันเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันฉะนั้นคนอื่นเขาจะแต่งกายยังไงเพศสภาพแบบไหนมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาฮะเราทุกคนต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะเคารพกัน
ค่ะ อืม
เราแต่ละคนมีการมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงศาสนาเข้าถึงความดีงามในแบบของตัวเอง นะฮะ
จำไว้นะคะ
จำไว้นะฮะ
ห้ามมูลี่
อย่ามูลี่นะฮะ
<laughs> นะคะคำถามข้อต่อไปค่ะอาจารย์เจมีคำถามไหมคะ เออ
ท่านคณบดีท่านนั่งของท่านอยู่ดีๆนะฮะ
เอออาจารย์ก้องมีไหมคะ
ทำไม
ก็มีคำถามอีก
งี้ ดีฮะเยอะ
อ่ามีอีก
อ่ะ
เยอะฮะเยอะ
มีอีก
ใช่เพราะว่าจากน้องคนนี้ถามว่าหนูไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยแต่อยาก
เยอะ
เออ
ไปโบสถ์อยากไปวัดไปปฏิบัติธรรมได้ไหมคะในเมื่อเราไม่มีศาสนาค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าจะศรัทธาอะไร
ศาสนาเป็นของทุกคนนะไม่ใช่เป็นเป็นของแค่คนมีศาสนาพระพุทธเจ้าคุยกับคนส่วนใหญ่ก็คือคุยกับคนที่ไม่ได้นับถือท่านทั้งนั้นแหละฮะตอนที่ท่านประกาศศาสนาคนที่ท่านไปคุยด้วยส่วนใหญ่ไปแสดงธรรมให้ฟังไปอะไรให้ฟังก็คือคนที่ไม่ได้นับถือท่านไม่มีศาสนาบางคนก็ไม่มีศาสนาด้วยซ้ำไม่เข้าใจว่าศาสนาคืออะไรด้วยซ้ำฉะนั้นศาสนาเป็นพื้นที่อาตมาอยากทำให้ศาสนาเป็น
อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือฮึ
safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัย
อืม
ที่คนรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมีความสบายใจไม่ต้องมาผ่านพระก็ได้ไม่ต้องผ่านอาตมาก็ได้แต่มาเองรู้สึกว่าที่ไหนมันมีความสงบเราได้เข้าไป ไปหามุมเงียบๆในการที่เราจะได้นั่ง
ค่ะ
ทบทวนตัวเองได้อ่านหนังสือหรือได้ฟังอะไรที่มันดีต่อ
อืม
จิตใจของเราได้ทั้งนั้นเลยฮะ
คือพูดง่ายๆมาใน concept ศาสนา is all around
นี่ is all แปลว่าอะไรฮะ
is คำถามต่อไปค่ะ
<laughs> is all แปลว่าอะไรฮะ
is อยู่รอบๆตัวเราอ่า
อ่าอยู่รอบๆตัวเราฮะ
ค่ะมีคำถามจากท่าน
ได้ฮะได้ฮะ ฮะท่านอาจารย์คณบดีฮะ
อ่า
นี่ ศาสนาต้องอยู่ทุกที่ฮะธรรมะต้องอยู่ทุกที่การค้าแบบมีธรรมะก็จะดีมากฉะนั้นฉะนั้น
อ่า อ่า อ่า
แม้แต่เรื่องของการค้าก็ควรมีธรรมะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อืม
นะฮะทำยังไงให้การค้าของเรามันเป็นถ้าเป็นหลักพุทธศาสนาเรียกว่าสัมมาอาชีวะ
อืม
คือหนึ่งมันเกื้อกูลตัวเราด้วยเกื้อกูลคนอื่นที่เราต้องไปยุ่งเกี่ยวในทางการค้าด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่เป็นการเอาเปรียบตัวเราไม่เอาเปรียบคนอื่นนะฮะนี่
อืม นั่นก็คือจริยธรรมในการทำธุรกิจนั่นเอง
ต้องมีนะฮะ
อ่า
ต้องมีฮะ
เออหนูนี่เก่งเหมือนกันเนาะ
สภาพล่าสุดรับบทแม่ชีแล้วหนึ่ง
นะอ่ะอาจารย์กระต่ายมีคำถามไหมคะ
อาจารย์กระต่ายฮะเจอนะท่านรอง
ถามเผื่อเด็กๆค่ะ อยากรู้สำหรับเด็กๆสมัยเนี้ยค่ะ บางทีก็อย่างเช่นความเชื่อทางศาสนาเนี้ยเขาก็อาจจะน้อยลง ทีนี้หมายความว่าถ้าเขาอยากจะมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอะค่ะพระอาจารย์ว่าเด็กๆควรจะไปหาได้จากที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรดีเวลาที่มีความทุกข์เนี้ยค่ะพระอาจารย์
อืมดีมากเลยฮะ อ่าแต่มายังเชื่อมั่นนะว่าธรรมะที่แท้จริงเนี้ยมันเป็น ธรรมชาติที่มันอยู่ในตัวตนของเราดังนั้นสิ่งที่มันควรจะยึดเหนี่ยวให้มากที่สุดก็คือตัวเรานั่นแหละแต่เป็นตัวเราที่เราได้
ค่ะ อืม
เรียนรู้อย่างดีแล้วพัฒนาอย่างดีแล้วปรับปรุงแก้ไขอย่างดีแล้วไม่มีอะไรสอนเราได้ดีเท่าตัวเรานะฮะประสบการณ์ที่มันอยู่กับตัวเราท่านเขมานันทะเคยบอกว่า
ค่ะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะไปหาธรรมะจากที่อื่นมาปรับมาใช้ในในในชีวิตของคุณคุณจะไม่มีทางเจอธรรมะเพราะว่าธรรมะที่แท้จริงก็คือชีวิตคุณนั่นแหละ
ค่ะ อืม อืม
ชีวิตที่มันสอนธรรมะอยู่ทุกวัน
ค่ะ
ผิดพลาดล้มเหลวทำไม่ถูกทำผิดมีความทุกข์นั่นแหละธรรมะมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำจากพฤติกรรมจากการกระทำของเราแล้วก็เอาสิ่งที่เราทำนั่นแหละมาสอนเราเพื่อที่เราได้ปรับปรุงเพื่อที่จะแก้ไข
อืม
ยึดเหนี่ยวสิ่งที่เรา สิ่งที่เราได้มาจากบทเรียนของเรานั่นแหละฮะเป็นครูเป็นธรรมะสำหรับเรา
ค่ะ
เอาประสบการณ์ของเรานั่นแหละฮะเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นครูเพื่อจะเตือนเราสอนเราในการที่เราจะทำสิ่งที่มันดีมากขึ้น
อืม อืม
ยิ่งขึ้นไปอีก
นะฮะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่ฮะถ้าพึ่งตนไม่ได้ก็ มีสักห้าร้อยไหมฮะ
ในซองเมื่อกี้ได้ เกินด้วย นะอ่ะคำถามต่อไปค่ะ จากใจซีล่าค่ะโยนแล้วค่ะ
อ่ะ ยกยกพี่ใจอย่าหลุดอย่าหลุดเฟรมสิฮะ
อ่ะ
มีคำถามไหม
แต่งแต่งมาแต่งมาเต็มซะขนาดนี้
คำถามนะฮะนมัสการค่ะ คือ ในกระแสปัจจุบันนะฮะทั้งโลกโซเชียลแล้วก็โลกเอ่อที่อยู่ อยู่อยู่กันนี่แหละค่ะอ่ะฮะ เอ่อหลวงพี่มีความเห็นอย่างไรกับเยาวชนในปัจจุบันที่มีความ คิดเห็นเกี่ยวกับศาสนาในเชิงแบบว่าในเชิงที่ เอ่ออันนี้ต้องบอกว่าคือหลวงพี่เป็นคนที่สามารถที่จะเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันมันทำให้เยาวชนมีความรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่ายแต่ในความเข้าถึงง่ายตรงนั้นน่ะมันทำให้เยาวชนแบบรู้สึกว่ามองว่าศาสนามันไม่ใช่แบบสิ่งที่น่าเคารพเลื่อมใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลวงพี่มีความเอ่อมีความคิดเห็นยังไงในด้านนี้คะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะฮะ
คำถามมีอยู่ว่าค่ะนะฮะ
สำหรับไพวันไพวันก็คิดว่าคือจริงๆในมุมมองของอาตมาเนี่ยอาตมามองว่าศาสนามันไม่ควรมีมิติ แค่แค่แค่ในในฐานะของความเป็นอะไรที่มันต้องเป็นความศักดิ์สิทธิ์
อ
ต้องมีไว้สำหรับืบูชาเทิดทูนอย่างเดียวศาสนาควรอยู่ในมิติอื่นๆศาสนาควรเป็นเพื่อนศาสนาควรเป็นวิถีชีวิตศาสนาควรมีความเป็นกันเอง
ม อืม
คนแบบนี้เหมือนเรามาคุยกันทีเล่นทีจริงบ้างก็ได้
ค่ะ อือหือ
นะฮะฉะนั้นอาตมาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความแปลกอะไรที่วัยรุ่นจะไม่ได้มองว่าศาสนาต้องมีไว้สำหรับเทิดทูนบูชา
อืม
แต่ศาสนาควรเป็นหนึ่งเดียวกับเขาเลย
อ่า
ควรเป็นวิถีชีวิตของเขาเป็นหนึ่งเดียวกับเขาเป็นหลักปฏิบัติของเขา
ค่ะ อืม
ควรเป็นได้ทุกคำตอบนะฮะศาสนาควรควรเป็นได้ทุกคำตอบ
ก็คือก็คือพูดง่ายๆศาสนาในปัจจุบันตามความคิดของพระอาจารย์ก็คือศาสนาไม่จำเป็นมีไว้แค่ขึ้นหิ้งเฉยๆ
ใช่
อืม
ศาสนาเป็นเครื่องมือของการเรียนรู้ก็ได้ศาสนาศาสนาไปอยู่ในศิลปะก็ได้ไปอยู่ในภาพวาดก็ได้อยู่ในเสียงเพลงก็ได้อยู่ในอะไรก็ได้ฮะที่เขาคนเอาศาสนาไปอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาเก็ตหรือเขาได้อะไรที่มันเป็นปรัชญาหรือเป็นหลักธรรมที่เขาจะใช้ชีวิตในทางที่ดีขึ้นได้หมดฮะทุกทาง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ ศาสนาอยู่ในเกสโนวาก็ได้
ก็ได้นะฮะอีกไม่นานนานแค่ไหนฮะ
เดี๋ยวตามไปอ่านะฮะคำถามต่อไปค่ะจากโบตัน
อ่าโบตัน
เอา
อ่า
ขยันโยนนะเป็นนางโยนนะรับบทนางโยนแล้วนึง
ขยันโยนะ ก็สำหรับโบตันนะคะก็คือ จริงๆในสังสังคมไทยอ่าของศาสนาพุทธเนี่ยเขาบอกว่า ลูกผู้ชายอายุยี่สิบเนี่ย
อืม
จะต้องบวช
อื
เพื่อที่จะ
ม
อ่าบุปการีเนี่ยจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
อืมฮะ
อืม
แต่ตัวโบตันเองอะค่ะจะสามสิบละยังไม่ได้บวชเลยอย่างเงี้ย
อืม
ผิดไหม
ผิดไหมคะพ่อแม่เราจะได้ขึ้น
เนอะ
อืม
สวรรค์ไหมคะ
จะมาว่าวิธีการตอบแทนวิธีการการตอบแทนคุณทำได้หลายวิธีฮะ
อืม
ในการบวชอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่มัน
อืม
ที่ถามว่ามัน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 เป็นนัยยะหรือมันเป็นความหมายของการทดแทนบุญคุณหรือไม่มันก็ไม่ใช่หรอกฮะความหมายดั้งเดิมของการบวชมันไม่ได้มีมี concept เรื่องการทดแทนบุญคุณไม่มีเลย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบวชจะมาเคยพูดว่าพระพุทธเจ้าบวชเนี่ยไม่ใช่เพื่อตอบแทนพระคุณของพระเจ้าสุโธทนะนะฮะ
อ่าค่ะ
ออกบวชทั้งที่ญาติก็ไม่ได้พอใจฉะนั้น เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนวิธีคิดเถอะถ้าจะบวชก็จะมาเคยพูดว่าการบวชมันจะมีประโยชน์เพราะว่ามันมาจากเจตจำนงของคนที่จะบวชจริงๆคือเราบวชด้วยตัวของเราเรารู้สึกว่าเราศรัทธาเราอยากเข้ามาปฏิบัติอยากมีโอกาสมาเรียนรู้ในฐานะของนักบวชเราจึงบวชแต่ไม่ใช่เพราะว่าเราถูกบังคับให้บวชเราบวชเพราะมันมีจารีตบางอย่างที่บอกว่าการบวชนั่นคือการทดแทนบุญคุณแต่เราบวชแล้วเราไม่ได้ศรัทธาจริงๆเราไม่ได้เลื่อมใส
อืม อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ได้มีใจน้อมเอียงไปในการบวชด้วยตัวของเราประโยชน์มันจะมันประโยชน์มันก็ไม่มี
อือฮึ โอ
ฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยฮะพี่บตันเนี่ยพี่บตันทำการทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีร้านที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วก็เป็นร้านที่ธุรกิจก็กำลังไปได้ดีกำลังมี
้
ลูกค้ามีอะไรหมายถึงว่าโยมพี่วตันส่วนหนึ่งก็ประสบความสำเร็จในอาชีพในหน้าที่การงานนี่ก็คือการตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่งแล้วฮะ นะฮะมีการมีงานที่ดีก็เป็นวิธีของการ
จริง
ทำให้พ่อแม่ได้ชื่นใจในในทางหนึ่ง
ค่ะ คำถามจากทางบ้านค่ะใครอ่าน
ใช่
ไม่ไม่ตอบฮะ
ดี
คำถามจากทางบ้าน
อ่ะคือตอบตอบฮะตอบตอบ
มีคำถามในคอมเมนต์เลยพระอาจารย์มีคนถามว่าทำบุญแต่ขอใบอนุอาแต่ขอใบอนุโมทนาบัตรเพื่อมาลดหย่อนภาษีจะทำให้ชีวิตติดขัดจริงหรือไม่